คนโทสะจริตมีปกติรีบร้อนในการเข้านอนมักจะคิดว่ายังไงยังไงก็ได้เครื่องปูลาดที่นอนเรียบไม่เรียบถือว่าเป็นเรื่องเล็กปะหมอก็ผ้าขาวม้าฟาดพัวผ้าซ้ายทีขวาทีก็ใช้ได้ ต่อไปการนอนครับนะ EP ที่แล้วสั้นๆ EP นี้ยาวนะโคตรยาวเลยนะครับการนอนเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถจะทายจริตของคนได้แม่นยำมากแม่นยำเพราะอะไรฮะเพราะว่าเขาไม่รู้ตัวไงใช่ไหมโดยสังเกตการเตรียมตัวก่อนนอนการจัดที่นอนอาการกำลังนอนหลับและการตื่นนอนจริตของคนมักจะถ่ายลงไว้บนที่นอนทุกคนทั้งนี้เห็นจะเนื่องจากว่าการอยู่ตลอดวันหนึ่งของคนคนหนึ่งที่เป็นอิสระที่สุดก็คือเวลานอนจริตของคนจะแสดงออกเต็มที่ขณะที่เขาอยู่ตามลำพังเช่นนั้นจริงนะ คนราคะจริตแม้จะง่วงเท่าไรก็จะต้องมีการเตรียมตัวก่อนนอนเสมอจัดที่นอนเรียบร้อยสมกับฐานะคือแม้จะเป็นคนยากจนก็ปูลาดเครื่องนอนเรียบร้อยแล้วนั่งลงบนที่นอนหันหลังไปทางหมอนเหยียดเท้าทั้งสองไปทางตรงกันข้ามพลางมือก็จัดชุดเครื่องแต่งตัวนอนหรือไม่ก็ดึงผ้าปูที่นอนซึ่งแม้จะตึงเรียบร้อยอยู่แล้วก็ยังทำทีจัดเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งตามจริตเสร็จแล้วจึงค่อยเอนตัวลงนอนตามปกติของเขานอนตะแคงซ้ายหรือขวาแม้ว่าตอนแรกจะนอนในท่าใดก็ตามแต่พอจิตจะเข้าภวังค์ก่อนหลับเขาก็จะพลิกไปอยู่ในท่าตะแคง แล้วเราจะเห็นว่าอวัยวะมือเท้าอยู่ตามที่เรียบร้อยริมฝีปากและหนังตาปิดทับกันเบาๆทำทีจะเผยอยู่เสมอเวลาถูกปลุกให้ตื่นก็ปราศจากการตื่นเต้นค่อยๆพลิกตัวค่อยๆลืมตาให้คำตอบช้าและเบาเหมือนกับจะไม่พอใจ ในเวลากลางวันคือตอนที่ทุกคนผละจากที่นอนแล้วถ้าเราไปตรวจที่นอนซึ่งไม่มีเจ้าของอยู่เราจะเห็นว่ามีที่นอนบางเจ้าของเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างถูกจัดไว้อย่างเป็นระเบียบและมีความหมายทั้งสิ้นไม่ว่าจะเก็บม้วนไว้หรือปูราดไว้ก็ตามถ้าจะดูกันให้สนุกต้องดูที่นอนที่มีคนนอนเรียงกันมากๆและทุกคนถูกปล่อยอิสระในการจัดที่นอนของตนเองเช่นในที่พักแรมรวมกัน คนโทสะจริตมีปกติรีบร้อนในการเข้านอนมักจะคิดว่ายังไงยังไงก็ได้เครื่องปูลาดที่นอนเรียบไม่เรียบถือว่าเป็นเรื่องเล็กปะหมอก็ผ้าขาวม้าฟาดพัวผ้าซ้ายทีขวาทีก็ใช้ได้ดึงมุ้งที่ม้วนไว้ไม่ใช่พับไว้นะมุ้งนี่ม้วนไว้นะอาจารย์เขาวงเล็บไว้ดึงมุ้งที่ม้วนไว้ซึ่งค่อนข้างจะเป็นสีกาแฟอ่อนๆออกมาโยงทางโน้นทางนี้จะได้ฉากได้มุมหรือไม่ไม่สำคัญโยทางโน้นนิดหย่อนทางนี้หน่อยก็ช่างมันจัดที่นอนอย่างลวกๆแล้วทิ้งตัวลงนอนอย่างรีบร้อนยังก็ไม่ได้นอนมาแล้วสัก3คืนการนอนของคนโทสะจริตถ้าเตียงใหญ่เขาจะนั่งริมเตียงหมายความว่าเดินไปถึงเตียงก็หันหลังเข้าหาเตียงทิ้งตัวลงนั่งดังอึกเสร็จแล้วก็เหวี่ยงตัวลงนอนตรงนั้นแหละนอนตรงริมเตียงนั้นแล้วก็เหวี่ยงเท้าตามขึ้นไปต่อจากนั้นจะกลิ้งตัวหรือก็เถิบต่อไปหาที่นอนตรงกันข้ามกับคนราคะจริตซึ่งใช้วิธีคลานขึ้นไปนั่งตรงที่นอนก่อนแล้วค่อยนอนลง โอ้โหเป็น มันเห็นภาพเลยนะ โดยนิสัยนะผมก็เป็นคนนอนแบบนี้นะนอนตรงไหนก็ได้อะเราตชดอ่ะเราคิดอย่างเงี้ยตชดนะแต่ว่าด้วยผ่านการฝึกมานะครับนะมันก็จะมีความเรียบร้อยอยู่บ้างเนาะไม่เละเทะขนาดนั้นถ้าเราดูคนที่นอนหลับแล้วคือหมายความว่าเราไม่ทันเห็นตอนเข้านอนจะมีที่สังเกตหลายอย่างและทายจริตได้ถูกต้องแม่นยำดีมากมุ้งที่กางไว้เสียทรงหมดถ้าไม่เป็นรูปขนมเปียกปูนก็เป็นรูปตลกตลกดูไม่ออกบางทีมุ้งเขาสี่หูเกี่ยวไว้เพียง3หูก็มี <laughs> ไม่ใช่กูแล้วนะมุ้งมี <laughs> สี่หูเกี่ยว3หูนี่ไม่ใช่ผมละนะเชือกผูกมุ้งมีรอยต่อไม่รู้กี่ปมกี่ปมเชือกที่ต่อไว้ก็ไม่รู้กี่ชนิดเศษผ้าบ้างปอบ้างยางสติ๊กบ้างยางสติ๊กน่าจะหมายถึงหนังยางนะครับเอาเข็มขัดโยงต่อก็มีเอาเส้นตอกโยงต่อก็มีและโดยเหตุนี้เขามักจะต้องรำคาญใจเพราะสายมุ้งขาดทุกคืนบางทีทั้งๆที่ขาดเขาก็ปล่อยตามเรื่องไม่เสียเวลาลุกขึ้นมาผูกใหม่หนักเข้าเลยเอามุ้งห่อตัวกลิ้งโคโลเป็นผีตราสังก็ได้คงจะเคยเห็นทุกคนเคยเห็นแต่ก็ผมเองก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แสดงว่าเวลานอนเราก็เป็นราคะจริตนะมีความเรียบร้อยนะครับอาการของคนโทสะจริตขณะหลับอวัยวะมือเท้าไม่สู้เรียบร้อยชอบนอนหงายและแทบทุกคนนอนกรน บางคนกรนดังมากและกรนพิสดารต่างๆสลับเสียงต่ำเสียงสูงโครกคากอีดออดคลอกคลอกคลอกเขาเขียนอย่างนี้จริงๆนะและในทำนองอื่นๆอีกหลายทำนองอ๋อมีเมโลดี้ด้วย เมื่อถูกปลุกจะตื่นเร็วเอะอะมีกิริยาตกใจและติดดุนิดๆรีบลุกจากที่นอนและไม่ห่วงใยเหลียวแลว่าที่นอนหมอนมุ้งจะอยู่ในสภาพอย่างไรแล้วผลที่สุดเราก็ได้ดูจริตจากที่นอนเปล่าของเขาได้อย่างสบายเหมือนกัน นะครับก็การนอนของผมไม่รู้สินะของแต่ละท่านเป็นยังไงบ้างครับเนาะ ผมคิดว่าตัวเองเป็นโทสะจริตนะแต่ว่าการนอนของผมจะไม่เป็นลักษณะแบบนี้เวลาผมถูกปลุกเนี่ยผม จะไม่รีบนะปลุก ก็ตื่นแล้วก็พิจารณาก่อนแล้วก็ค่อยว่าไปนะครับ ก็ไม่รู้อาจจะเป็นโทสะผสมเป็นจริตผสมนะครับคนโมหะจริตจัดที่นอนไม่เรียบร้อยเหมือนกันกับคนโทสะจริตแต่ลักษณะของความไม่เรียบร้อยต่างกันคนโทสะจริตที่จัดไม่เรียบร้อยก็เพราะความรีบร้อนแต่คนโมหะจริตไม่เรียบร้อยเพราะทำไม่เป็นหรือเพราะไม่รอบคอบในการปูที่นอนคนโทสะจริตอาจเพียงเอาผ้าปูที่นอนคลุมลงบนเตียงเฉยๆไม่ได้เหน็บชายผ้าให้ตึงหรือเหน็บอย่างลวกๆรอบทุกด้านแต่คนโมหะจริตอาจเหน็บเป็นบางส่วนบางมุมบางส่วนไม่ได้เหน็บคือทำเว้นๆสอให้เห็นว่าอยากทำเหมือนกันแต่ทำไม่รอบคอบเพราะเป็นคนอยู่ในอาการครึ่งหลับครึ่งตื่นดังกล่าวแล้วนะโมหะจริตนี่ เฉื่อยนะเป็นคนเฉื่อยอาการนอนขณะหลับอวัยวะต่างๆขว้างเปะปะไม่เป็นท่าเท่าที่สังเกตดูมักจะนอนกัดฟันและมีเสียงครางขึ้นมาจากลำคอเป็นคราวๆส่วนมากมักจะนอนคว่ำหน้าคือการนอนของคนเป็นอิริยาบถที่สบายที่สุดในช่วงระยะเวลา1วันหรือจะว่าสบายที่สุดในชีวิตก็ได้ทีนี้คนเรามันมีท่าอยู่ที่สบายจริงๆไม่เหมือนกันคนราคะจริตศีรษะต้องอยู่ในท่าตะแคงจึงจะสบายแท้คนโทสะจริตต้องให้ท้ายทอยลงไปอยู่ข้างล่าง ส่วนหน้าผากหรือมันสมองด้านหน้าปล่อยให้ลอยอยู่ข้างบนก็คือลักษณะนอนหงายนั่นเองส่วนคนโมหะจริตต้องนอนคว่ำหน้าลงประสาทต่างๆจึงจะคลายตัวมีความสบายอาการตะแคงหงายคว่ำเหล่านี้มักจะเปลี่ยนแปลงตอนก่อนที่จิตจะเข้าภวังค์คือหลับ คืออย่างนี้จิตของคนเราสั่งงานสั่งการมาตลอดวันตั้งแต่ตื่นนอนเช้าจนกระทั่งเย็นค่ำเวลานอนร่างกายเหยียดอยู่บนที่นอนแล้วตาหลับแล้วจิตจะคำนึงคิดถึงอะไรอะไรอยู่พักหนึ่งเช่นคิดถึงเมื่อกลางวันที่ผ่านมาคิดถึงหนังเรื่องที่ไปดูมาหรือคิดคืบหน้าว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรบ้างอย่างนี้เป็นต้นพอสมควรแล้วก็เข้าสู่ภวังค์เพลียเต็มทีระยะตอนนี้มีความคิดสับสนขึ้นในจิตเรื่องที่คิดอยู่เดิมขาดเป็นห่วงๆทีๆเข้าอาการตอนนี้ก็เรียกว่าเคลิ้มแล้วจิตจะมีการสั่งงานครั้งสุดท้ายอีกแวบหนึ่งคือสั่งร่างกายให้พลิกเข้าหาที่สบายที่สุดตะแคงหงายคว่ำตามแต่จริตของจิตเราจะสังเกตได้ว่าก่อนคนจะหลับจริงๆเขาจะขยับตัวทีสองทีก่อนบางทีก็เปลี่ยนท่านอนทั้งตัวเลยบางทีก็ขยับเฉพาะส่วนศีรษะเพราะว่าตอนเริ่มนอนนั้นเขาอาจดัดจริตนอนในท่าอื่นเอาไว้ซึ่งความจริงไม่ใช่ท่าที่สบายของตนจริงๆก่อนหลับจิตจึงสั่งให้จัดเสียใหม่และที่ว่านอนตะแคงนอนคว่ำและนอนหงายนั้นให้สังเกตส่วนศีรษะเป็นส่วนสำคัญคนที่ว่านอนคว่ำนั้นลำตัวอาจหงายก็ได้แต่ส่วนศีรษะจะบิดหน้าลงไปข้างล่างไม่มากก็น้อยเพราะค่าที่เขานอนคว่ำเวลาตื่นนอนจึงรู้สึกมึนงงหนักและชาใบหน้าหนังตาในตำราจึงให้สังเกตเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งว่าถ้าถูกปลุกให้ตื่นจะมีเสียงเอออาบิดขี้เกียจและลุกช้าขี้เซาส่วนมากพอแรกตื่นจะเอามือขยี้ตาเหมือนเด็กๆอันนี้ในกรณีของคนที่เป็นโมหะจริตนะครับ ก็ลองไปสังเกตดูนะแต่ละคนจะมีจริตผสมผสมกันนะครับก็อาจจะไม่เป๊ะซะทีเดียวนะครับก็เอาเป็นความรู้แล้วก็ไปสังเกตดูแล้วกันนะครับว่าคนข้างตัวเราเนี่ยหรือคนใกล้ชิดเราเนี่ยนะมันจริตไหนนำนะครับนะดูตอนที่ใกล้ๆจะหลับนะจังหวะแบบคาบลูกคาบดอกครึ่งหลับครึ่งตื่นอะไรประมาณนี้นะจะโชว์จริตธาตุแท้ของตัวเองออกมานะครับก็หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ